สวัสดีสามกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ให้ทองนั้นกองท่วมฟ้า อย่ามาล่วงล้ำกล้ำเกิน โอ้โห นี่ก็ปลูกแล้วไม่เก็บ น่าเสียดายจัง มันแพงนะ ผักโขมเนี่ยแพงนะ ไม่ใช่ถูกๆ โอ้โห มาครั้งก่อนก็อยู่แบบนี้ เขาก็ไม่ได้เก็บกิน ตรงต้นมันนะคงหวานน่าดูเลยเนี่ย โอ้ อุ้ย เห็นแล้วเสียดาย นี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ดูสิ โอ้ย มันจะช่วงมันใบอ่อนๆ น่ะ ใบมันจะมน ปลายมันจะมน มันจะไม่แหลม แพงนะ ปอนด์ละ 3 เหรียญ 99 3 ดอลลาร์ 99 เซนต์ ก็คือ 4 ดอลลาร์นั่นแหละค่ะ แพงนะ นี่ดูสิ แล้วเขาปลูกเขาไม่กินนะ ผักบุ้งจีน เนี่ย ร่วง โอ้โห ว้าว เฮ้ย ดูผักบุ้งจีนสิ ผักบุ้งจีน โอ้โห แล้วดูกระบะนั้น ว้าว โอ้โห Look at this. Woo! Look. That your house?
Yes, this one.
โอ้โห ว้าว โอ้โห เจ้าของเข้ามา แต่ไม่รู้ว่าของหลังไหน โอ้โห โอ้ ได้แต่ร้อง โอ้โห โอ้โห ดูสิคะ นู่นน่ะ ที่กระบะนั้นน่ะไม่ใช่น้อยๆ นะ เนี่ย ล้นกระบะเลย โอ้ย แต่ไม่ใช่คนจีนนะคะ เมื่อกี้ที่เดินเข้าไปเขาไม่ใช่คนจีน โอ้โห ผักเขามันงามมาก เขาพูดเหมือนจะว่าแขกก็ไม่ใช่ค่ะ นั่นไงฟังเสียงเขาพูด ไม่ใช่ภาษาแขก โอ้โห งามจังเลย ส่วนบ้านหลังนั้น เขาถอนใบนั้นทิ้งหรือยัง ต้น ดูสิยังอยู่ นั่นนะคะ จะซูมให้ดู มันเป็นใบงาเกาหลี เนี่ย เขาไม่กินเห็นไหม ก็อยู่อย่างนั้นน่ะ ใบงาเกาหลี โอ้ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ ต้นพาลุย ผักบุ้ง ใช่ น่ากินมากๆ เลยต้น ป้าเห็นแล้ว อุ้ย บางบ้านเขาก็ปลูกผักบุ้งจีน บางบ้านก็ปลูกเหมือนบ้านเราที่เป็นผักบุ้งใส่เย็นตาโฟ ต่อไปป้าจะเดินไปบ้านที่มีแมงลัก นี่ยิ่งปลูกแต่เขาคงซื้อมาผิด เขาไม่เก็บ แต่วันนี้ป้าจะเอื้อมมือไปเด็ด เด็ดจริงๆ อยากเจอเจ้าของ ถ้าเจอเจ้าของเนี่ยจะเยี่ยมมากเลยอ่ะ เพราะถ้าหากเจอเจ้าของเขาแล้วเราขอ เราขอ โอ้ ขยะ เกือบถึงแล้ว เดินไปอีกหน่อย ขอบใจมากๆ เลยจ้ะต้น น้องหมาที่เขาจูงมานะ เหมือนหมาจิ้งจอกเลย โอ้โห อันนี้เขาทำเป็นซักรีดอาชีพเลยนะ ตึกข้างหน้านี้ก็ตึกใหญ่แล้วนู่นนะ อยู่ข้างหลังนั่นอีก ทำเป็นอาชีพเลย แต่ โอ้โห อุ๊ย ร้านใหญ่เลย เพราะว่าบางคนที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย เขาไม่มีที่ซักผ้าจริงๆ โอ้โห ต้นนี้เขาตายแล้วดูสิ ใครมาทำให้มันหัก โถ หักของเขา มันหักเองแหละค่ะ บ้านหลังเนี้ยมีบอน นี่ มีบอนด้วย บอนเหมือนบอนที่บ้านเรากิน เหมือนกับมีเสียงเปิดเพลงนะ โอ้ ดูบ้านหลังนี้มีตะไคร้ด้วย นั่นค่ะ อยู่ในกระบะอะ